ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น ห้า ของห้างสรรพสินค้า Gateway Ekamai ครับ จริง ๆ แล้วที่นี่เนี่ยมีที่ที่น้องๆจะได้เล่นได้มีความรู้กันเยอะเหมือนกัน แต่ว่าที่เราจะมาวันนี้มีอยู่อันนึงน่าสนใจครับ ชื่อว่า wowpark เป็นสวนสนุกในรูปแบบ Interactive อันนี้เป็นทางเข้า Science Show Science Show ของเขาก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนคนด้วย เดี๋ยวเราลองดูว่าใน Science Show ของเขามีอะไรบ้าง
นี่ครับการทดลองแรก dryer ครับใส่เข้าไปในกระมังแบบนี้ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำร้อนเดือดหนึ่งร้อยองศาลงไปอ่านี่ครับผมเเมื่อเขาเจอกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นเขาก็จะระเหยไวขึ้นนั่นเองแบบนี้ แต่ว่าเรายังไม่จบแค่นั้นเดี๋ยวเราใส่นี้เข้าไปด้วย น้ำยาล้างจานปั๊มเดียวพออ่าเมื่อเจอน้ำยาล้างจานครับเขาก็จะเป็น bubble ออกมาแบบนี้เลย เป็น bubble ที่ contain คาร์บอนแก๊สอยู่ด้านในที่จริงกับ
อันนี้คือพอมันเป็นฟองแล้วมันก็ไม่อันตรายสำหรับเด็กๆแล้วใช่ไหมโอ้ยแต่มันอุ่น
ใช่ ใช่ครับไม่อันตรายครับใช่ใช่อุ่น
เด็กชอบแน่นอน ว้าว อายะอ่า
Liquid Nitrogen ครับนี่คือไนโตรเจนแก๊สในสถานะของเหลว
โอ้โดนโดนมือได้เหรอ
เออติดลบนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดแปด
แปลว่าเอามือจุ่มลงไปไม่ได้แน่ๆ
อ่า มือจุ่มนานกลายเป็นแบบนี้เลย
แบบ
อ่า
อ๋อ
แข็งได้เลยครับ อันตรายมาก อ่ะ รบกวนนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเป่าหน่อยครับผม
เป่า
ใช่ อ่ะ ประมาณนี้ได้แล้วครับ ประมาณนี้ได้แล้ว
ตัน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 
<laughs>
ตัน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 
ทีนี้ใส่ลงไปในไนโตรเจนเหลว
มันจะไม่ปุ้ง
ไม่พุ่งครับไม่พุ่ง แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นปุ๊บ
อุ๊ย
อุ้ยดูดิฮะเขาหดตัวครับ
อะไรอ่ะ
สิ่งที่หดเนี่ยไม่ใช่ลูกโป่งนะครับ แต่เป็นแก๊สที่อยู่ด้านในลูกโป่งครับอ่าธรรมชาติของแก๊สเนี่ย
เออ
เมื่อเขาเย็นมากพอเขาจะเปลี่ยนสถานะครับปึ๊บ
ไอตัวลูกโป่งที่เมื่อกี้มันยืดหยุ่นยืดหยุ่นมันกลายเป็นแบบพลาสติกกรอบๆไป่เลยอ่ะ
นี ครับผมอ่ะดูข้างล่างดีครับนี่เหมือนมีน้ำอยู่
แล้วมันหายไปเลยอ๋อมีน้ำ
นี่คือแก๊สครับที่หดกลายเป็นของเหลว เจออุณหภูมิปกติก็ระเหยกลับมาครับผม
เออ ฮะฮะฮะ
นี่
นี่อะไรอ่ะ
ใช่ระเหยกลับมาครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อ่ะอันนี้เป็นน้ำครับน้ำเฉยเลยใช่ฮะน้ำธรรมดาเลย
น้ำธรรมดาเหรอ แล้วเราใส่น้ำเข้าไปมันก็กลับมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับจุ่มไปน้ำก็ระเหยกลับอ่าที่จริงอยู่กับอุณหภูมิห้องเฉยๆก็ระเหยแล้ว
เฮ้ย
แต่ส่วนน้ำเนี่ยเขาจะเร่งปฏิกิริยานิดนึงจะระเหยไวขึ้น อ่ะเรามาดูอีกรอบหนึ่งกัน ปึ๊บ
มันไม่ได้ทำให้ตัวลูกโป่งแตกด้วยนะ
ใช่ครับแค่หก
และไอ้ความกรอบของมันมันกลับมายืดหยุ่นกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่แล้ว
ก๊าซที่อยู่ข้างในมันควบแน่น
ใช่ครับความแน่
กลายเป็นของเหลว
ใช่ครับ
อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นนะครับ
ใช่
มันมีอากาศข้างนอกเข้ามาทำให้ตัวมันเนี่ยคลายความเย็นลงมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเฮ้ย
เออ ใช่
แล้วผิวมันก็เป็นเหมือนเดิม
ใช่ฮะใส่โดนน้ำนิดนึงก็เร่งปฏิกิริยาอื้อแตกเลย อันนี้คือเร่งเร็วเกิน <laughs>
ขวัญอ่อนด้วยสิเรา
เออ
Amazing มากนะ คือจริง ๆ แล้วคุณพ่อคุณแม่พาเด็ก
อือฮึ
ๆ มาดู ไม่ใช่แค่เด็ก ๆ อย่างเดียวที่จะตื่นเต้น เอาจริง คือเราเป็นผู้ใหญ่เรายังตื่นเต้นเลย เพราะมันเป็นแค่สิ่งที่เราไม่รู้เลย
ต่อไปจะเป็นเวลาของไฟ น้ำยาล้างจานนะครับ นี่ใส่ลงไปหนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ย
อันนี้เป็นมุก เอาใหม่
อันนี้มุก <laughs> ผมครับผมครับเออหกประมาณหกปั๊มครับนี่
หกหกหมด
ประมาณหกปั๊ม cooking gas ครับแก๊สกระป๋องแก๊สหุงต้มแก๊สปิกนิกปกติเลยอ่ะลงไปอย่างนี้เลยปุ๊บเขาก็จะพุ่งขึ้นมาเป็น
โอเค
bubble ครับก่อนจะเล่นกับ bubble พวกนี้เราต้องจุ่มมือในน้ำเย็นจัดกันก่อนอย่างต่ำคนละสิบวิพอมือเราเย็นจัดแล้วแล้วก็จะอุ้ม bubble ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็
อ่าฮะ
หนึ่งสอง
เฮ้ย
ไฟบนมืออย่างนี้เลย เอ้ย
ต้องทำใช่ไหม
นี่
เป็นน้ำไดไอซ์นะครับโอ้เย็นเย็นเย็น
ประมาณนี้ไม่ต้องโดนแรงนะขึ้นมานิดนึงหนึ่งสองสามสี่
โอ้เย็นเย็นเย็นเอาแล้วไม่ไม่ต้องโรย
ห้าหกเจ็ดแปดแปด
น้องเหรอ โอ้เย็นเฉียบเลยอ่ะ
อ่านี่ลูกไม่ใหญ่มากโอเค
อ่าโอเค
อ่ะขอมาฝั่งนี้นะฮะโอเค
ตึม ว้าว
อ่า
ไม่ร้อนเลย
เออ
อุ่นๆน้อยๆเอาจริงๆความเย็นที่เอามือจุ่มลงไปเนี่ยยังต้องใช้ความอดทนมากกว่าที่จะต้องทนไฟเข้าใจกันแล้วนะอย่าไปเล่นกันเองที่บ้านนะ
อืม ใช่ ใช่ ครับผมอืม
ไม่เอานะ
โอเคเอาต่อไปเดี๋ยวเราจะไปชิม dry ice กัน พูดว่าชิม dry ice ความหมายคือเราจะไม่ได้กินเขาในรูปแบบนี้เลย เราต้องเปลี่ยนให้เขากลับไปเป็นแก๊สก่อน ใส่น้ำร้อนเข้าไปเหมือนเมื่อกี้เลยครับ นี่ รสชาติคุณๆว่าเคยกินทุกคนจริงๆ
อะไรอ่ะ
เป็นเครื่องดื่ม อ่ะใบอีกนิดนึง
เหมือน น้ำอัดลมเหรอ
ถูกต้องครับ การทดลองนี้นะครับ เราจะมาดูปฏิกิริยาของไนโตรเจนเหลว ติดลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดแปด กับน้ำร้อนที่เดือด หนึ่งร้อย องศา หนึ่ง สอง
โอ
เออ แล้วก็
้
ไฟระเบิด <laughs> แล้วโชว์ก็จบแล้วนะครับ
อันนั้นอันนั้นตั้งใจใช่ไหม
อันนี้จบแล้วนะครับขอบคุณครับ
อ๋อโอเคอันนี้ตั้งใจเนาะ
ครับตั้งใจตั้งใจครับตั้งใจ
อ่าโอเค อ๋อจับได้โอ้ยสวยสวยสวยมากสวยมากสวยมาก
อ่านี่เลยครับใช่เขาเป็นแค่ไอ้น้ำเย็นๆขึ้นมาเฉย
สวยมากสวยมาก
นี่เลย แต่ถ้าดมเข้าไปเยอะมากจะวินหัวหน่อยอ่ะตั้งให้ตรงนี้เลยนี่
เอ๊ะตกลงเราสนุกหรือว่าเราทำรายการอยู่ใช่ไหม
<laughs>
อยากให้เด็กมาสนุกหรือว่าเราสนุกเอง อันนี้คือ Science Show ของเขาครับ ก็อย่างที่บอกคือว่าถ้าเกิดมีคนเยอะๆในรอบก็อาจจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วก็โชว์ที่เราให้ดูในวิดีโอวันนี้เนี่ย
ใช่
จริงๆแล้วไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นแค่ฉบับย่อเท่านั้น น่าสนใจมากๆ ตื่นเต้นมากๆ มั่นใจว่าเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ ไป ตื่นเต้นกันทั้งครอบครัว
พี่ถ้าเราซื้อแค่สองร้อยห้าสิบได้ปะ
คือจริงๆมาจะซื้อการแสดงวิทยาศาสตร์ดู Science Show ที่เมื่อกี้เราดูอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าไหนๆมาแล้วจะซื้อแค่โซนเดียวทำไม ก็ซื้อสองโซนสิเขาลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับฐานแรกที่เราเจอยังไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวให้น้องๆเขาอธิบาย
ฐานนี้จะเป็นฐานดมกลิ่นนะครับ ฝึกประสาทสัมผัสของเรานะครับ ปกติเราใช้หลาย sense มากในการบริโภคอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ แต่ฐานเนี่ยเราตัดทุก sense ออกเหลือแต่ sense การดมมันก็เลยยากจะทายนิดหนึ่งพี่ทายได้ไหมว่าเป็นกลิ่นอะไรครับผม
และคุณ
ใบให้ว่าเป็นกลิ่นของคนเราเนี่ยแหละครับ
กินเต่า ไม่ใช่กลิ่นเหมือนน้ำมันอะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้อ่ะ
คำตอบคือกลิ่น clean skin นะครับ หรือว่าผิวหนังที่เพิ่งทำความสะอาดมาหมาดๆนั่นเอง
อ๋อเหรอกลิ่นผิวหนังคนเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผม ใช่
เราต้องเจอกลิ่นที่เรารู้บ้างสิเดี๋ยวลองดูนะอุ้ยกลิ่นเหมือนของกินเหมือนขนม
ใช่อันนี้ของกินครับขนม
เหมือนช็อกโกแลต
มีส่วนผสมของช็อกโกแลตแต่พี่ต้องทายให้แบบเจาะจงนิดนึงว่าเป็นขนมชนิดไหนครับเล็กๆถูกต้อง
บราวนี่ ไอ้นี่มันตู้อะไรมันเหมือนตู้เข้าไปแบบระบายอารมณ์เนาะเมื่อกี้เราวัดเสียงจริงเหรอเฮ้ย เป็นตู้ซับเสียงเล็กๆเลยนะ อาจุย เขาให้กรี๊ดใส่ตรงนี้กรี๊ดยังไงอ่ะกรี๊ดแบบผู้หญิงเหรอ โอ้โหจรวดตายแล้ว <laughs> ฉันกรี๊ดได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ่าเข้าไปข้างในแล้วครับโอ
อ่าฐานแรกตรงนี้นะครับพี่คือเตียงตะปูนะครับ
้
วิธีเล่นคือเราต้องลองเข้าไปนอนดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีตะปูขึ้นมาประมาณ สองพัน กว่าตัว
ช่วยใส่ซาวตึงปุ๊ตึงปุ๊อย่างเงี้ยด้วยนะ ก็กิจกรรมในส่วนของ main entrance ทั้งหมดของเขาก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณ ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งแล้วแต่ว่าเราเสียเวลากับมันเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะรีบๆเล่นอันนี้มันเตียงตะปูเหมือนคนอินเดียนะ
พี่ทำประกันเนี่ย
เรียบร้อยสิ
พร้อมนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ โอ้โห มันตะปูธรรมดาเลยปะอ๋อเหรอ
เป็นตะปูครับ แต่มันอาจจะไม่ได้แหลมมาก
เออแต่แป๊บเดียวก็น่าจะโอเคนะหมายถึงว่าเอาลงได้ยังอะ
ได้ โอเค เดี๋ยวอธิบายให้นะครับ ก็คือฐานนี้จะสอนเรื่องของการกระจายน้ำหนักนะครับ
มัน
เพราะว่าเรามีตะปูอยู่ สองพัน กว่าตัวใช่ไหมครับ แต่ละตัวระยะห่างของมันจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาเรานอนลงไปนะครับ น้ำหนักเราถูกกระจายอย่างเท่าๆกันทุกๆส่วนของตะปูนะครับ
อ่า อ่ะตอนนี้มันเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ คือเรากดปุ่ม start ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นตัวดิจิตอลตรงนี้ ถ้าเกิดว่าขึ้นตัว P เราต้องกำอันนี้ไว้ แล้วต้องกดนี้ ถ้ากดไม่ทันไฟมันจะช็อต ลองดู พร้อมยังอ่ะ เอานะ ไหนอ่ะ โอ้ย
อ่าถ้าอย่างนี้ไม่มีใครโดนช็อตนะครับ
อ้ายรอด
<laughs> ถ้าอยากโดนช็อตกดก่อนได้นะครับ ก็จะโดนช็อตเหมือนกัน
อ๋อ โอเค อันนี้คือแค่นี้ เอาเอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอลองไหม ลองลองกดดู ลองกดดู ลองกดดูดูมันช็อต
ใช่ลูกค้าบางคนอยากโดนช็อตเขาก็กดก่อน
โอ้ยโอ้ยก็ไม่รุนแรงมากหรอก ก็เวอร์ไปงั้นแหละ มันก็อืดอืดนิดนิดๆ เอาจริงๆ ตอนนั้นโดนกาต้มน้ำที่บ้านหนักกว่านี้อีก อันนี้เขาเรียกว่า Ribbon Maze เป็นเขาวงกตริบบิ้น เดี๋ยวลองเข้าไปดูแต่ว่าน้องๆที่มานะครับ เวลาเดินเอามือนำหน้าไปก่อน จะได้ไม่เป็นชนกับอะไรเข้า เดี๋ยวลองดูนะครับ เอ้ยตื่นเต้น ดีดีดีน่ารักดี เอาง่ายๆ คือมันก็มองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าไม่ได้อันตรายเลยคือน้องๆอ่ะเล่นได้ชอบแน่ๆ อันนี้เป็นแบบกระจกสะท้อนนะครับ ไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราก็จะมีหน้าเยอะตามรูปเชฟผม ว้าว โอ้ยห้องนี้สีน้ำเงินสวยเลยไป
โอเคค่ะ ค่ะอันนี้เกี่ยวกับลมและโลก อันนี้จะเป็นจำลองเกี่ยวกับรูปร่างของพายุทอร์นาโดค่ะ อันนี้จะทำจากน้ำค่ะ
โอเค
จากการสั่นสะเทือนของน้ำทำให้เกิดเป็นรูปร่างของไอน้ำจำลองเป็นรูปร่างพายุทอร์นาโดที่คนไทยจะชอบเรียกว่าพายุงวงช้างค่ะ ก็จะเป็นรูปตัวนี้
อ่า เราลองเดินเข้าไปดู
หรือยื่นถ่ายรูปได้ค่ะ
เออมันเป็นแบบลมมันดูดนะ มันก็เลยหมุนขึ้นไปใช่ไหม ไป
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ตรงนี้จะเป็นจำลองรูปร่างของก้อนเมฆบนท้องฟ้าค่ะ รูปร่างก้อนเมฆเขาก็จะเบาๆแบบนี้เลยเป็นเหมือน
อ๋อเหรอ เอาแล้ว อันนี้ทอร์เนโด ไปเถอะ ว้าว เหงือกแห้งเลย สนุก เห็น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  โอ้เฮ้ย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 มันไม่ได้เอียงมั้งแต่เรางงนะ โอ้โหเมื่อกี้คือในนั้นไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าแต่ว่าพื้นมันอยู่กับที่แต่อุโมงค์อ่ะมันหมุนกลับไปกลับมากลับไปกลับมามันทำให้เรารู้สึกว่าเราแทบจะล้มเลยนะเฮ้ยเจ๋งมากไม่น่าเชื่อว่ามันจะรู้สึกเยอะขนาดนี้อันนี้มันคือเป็นพลาสมา คือสามารถจับเล่นได้นะครับไม่มีอาการใดๆเหมือนเราจับแต่มันจะตามมือเราไปเฮ้ย พุทธาย แล้วลูกแก้วตกแตก
หลับตาหนึ่งสองสาม เย่ ลืมตาได้ค่ะ
เอ้าทำไมไม่ตามมาด้วยอ่ะคุณ
ฮะ
เอ้าอยู่นี่อ๋อ
อ๋อเงาคุณก็อยู่นี่
เออว่ะใช่
อันนี้มันเป็นกำแพงที่ดูดซับแสงครับก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างมืดพอสมควรนะครับแต่ว่าตอนที่เข้ามาในนี้ก่อนที่เขาจะเปิดแฟลชเนี่ยเราต้องหลับตาให้สนิทเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำลายดวงตาเรามากโอ้ย
ก็จะสะท้อนเงาของเราแบบ infinity เลยค่ะ ไม่มีที่สิ้นสุด
เดี๋ยวเราเข้าไปน่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วเขาเรียกว่า Infinity Room ก็ใช้ความระมัดระวังเช่นเดิมนะครับ
เดี๋ยวแสง
โอ้แต่สวยนะ เอามือไปข้างหน้าก่อนนะครับเด็กๆผู้ใหญ่ด้วยนะโอ้ยังไงล่ะครับผม โอ้โหนี่คือห้อง Infinity Room ครับ สวยมาก ไปทุกทิศทุกทาง สามร้อยหกสิบองศาเลยนี่ดูที่พื้นนี่เลย ดูข้างบนนี่ โอ้โหไปไกลพุ่งนู่นเลย แจ๋วไหมล่ะอ้าว พอจบห้องนี้ออกมาข้างหน้า main entrance เลยครับผมอยากจะให้ทุกคนมากันครับ คุณพ่อคุณแม่พาลูกพาหลานมาพาข้างบ้านมาจะมากันเองหรือมาจะมากับเด็กมาได้หมดรับรองทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กชอบแน่นอน มาที่ค่าใช้จ่ายบ้างครับอันนี้เลยวันธรรมดาน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทผู้ใหญ่สี่ร้อยบาทนะครับถ้าเข้าการแสดงวิทยาศาสตร์หรือ Science Show ของเขาอีกคนละสองร้อยห้าสิบบาทถ้าซื้อทั้งสองโซนลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดนักขัตฤกษ์เด็กๆจะอยู่ที่หกร้อยบาทผู้ใหญ่อยู่ที่ห้าร้อยบาท Science Show สองร้อยห้าสิบเท่ากันโปรโมชั่นวันเกิดไม่ว่าจะวันเกิดน้องๆวันเกิดพ่อวันเกิดแม่หรือว่าแม้กระทั่งข้างบ้านที่มาด้วยถ้าเป็นวันเกิดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ที่เกตเวย์เอกมัยครับ ถ้ามาที่นี่จอดรถฟรี สอง ชั่วโมง แต่ถ้ามาใช้บริการที่ wowpark เขาให้เลยครับ ฟรี หก ชั่วโมง รับคูปองไปแล้วออกฟรี ๆ เลย อย่าลืมนะครับ รายการ PlayZone ของเราสนามเด็กเล่นเป็นรายการใหม่นะ ลองดูครับ คุณพ่อคุณแม่อยากจะพาน้องๆไปที่ไหน น้องๆไปได้ความรู้ไปได้ความสนุกสนานอะไรข้างนอก เดี๋ยวเราจะพาไปดูเยอะๆเลย ฝากติดตามด้วยครับ